ขายทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ไปเนี่ย 2,000 กว่าชุดแล้ว ที่สำคัญชุดนี้สามารถจ้ำยาวได้ 10 เมตร 15 เมตร แอปพลิเคชันตัวนี้จะใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ แล้วการ control ในโทรศัพท์มือถือจะปรับแต่งได้มากกว่า control ด้วยรีโมทนะครับ ชุดนี้กระพริบตามเสียงเพลงได้หลายโหมดมากๆ เป็นไฟเส้น ARGB ที่กระพริบตามเสียงดนตรีได้นะครับ ชุดนี้ความยาว 5 เมตร กันน้ำมีกาวในตัวนะครับ
Yeah, let's go.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมา QC ก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ไฟเส้น ARGB นะครับ ชุดนี้เป็นไฟเส้น ARGB ที่กระพริบตามเสียงดนตรีได้นะครับ ชุดนี้ความยาว 5 เมตร กันน้ำมีกาวในตัวนะครับ ชุดนี้กระพริบตามเสียงเพลงได้หลายโหมดมากๆ ชุดนี้ชุดละ 879 บาท จัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วที่สำคัญชุดนี้สามารถจ้ำเพิ่มได้ด้วย อันนี้ลูกค้าสั่งเส้นจ้ำเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบทุกชิ้นนะครับ ก่อนจัดส่งจะเสียบเอาไว้เป็นเวลา 15 นาทีทุกชุดนะครับ ผม QC เองกับมือทุกชิ้นนะครับ ตอนนี้ขายทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ไปเนี่ย 2,000 กว่าชุดแล้ว ผมตรวจสอบเองกับมือทุกชิ้นนะครับ ยังไม่เคยมีชิ้นไหนที่ต้องส่งคืนโรงงานแม้แต่ชิ้นเดียวครับ ทางโรงงานนี้ QC มาดีมากๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้เราก็จะ QC ก่อนส่งด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งนะครับ ลูกค้าสั่งทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะตรวจเช็คก่อนนะครับ ชุดนี้ 879 บาทนะครับ ในกล่องนะครับ ในกล่องจะประกอบด้วยอะแดปเตอร์ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ไอชุดนี้จะเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ รีโมทก็จะมีที่กั้นถ่านมานะครับ มีคู่มือ แล้วก็จะมีตัว controller ตัว controller จะมี QR code นะครับ ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้จะใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ แล้วการ control ในโทรศัพท์มือถือจะปรับแต่งได้มากกว่า control ด้วยรีโมทนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะใช้รีโมทมันก็สะดวกดีครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะปรับแต่งเยอะๆก็ไปโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราแกะทุกชุดแล้วเรา QC นะครับ จะได้เสียบทิ้งไว้ทั้งหมด 15 นาที ก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ชุดนี้ชุดละ 879 บาทนะครับ แล้วก็มีไฟแยกขายเป็นไฟ ARGB นะครับ กันน้ำนะครับ เป็นไฟตัวเดียวกันจ้ำต่อกันได้นะครับ รุ่นนี้มีข้อดีอยู่ก็คือว่าเนี่ยครับ จะมีหัวจ้ำมาในตัวเลย จ้ำยาวได้ 10 เมตร 15 เมตร แล้วแต่คุณลูกค้านะครับ จ้ำยาวได้ เดี๋ยวเราจะลองจ้ำด้วย เพราะว่าลูกค้าสั่งสายจ้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทดสอบทุกชุดเลยนะครับนี่นะครับ ARGB นะครับ จะให้จังหวะแบบนี้ได้นะครับ วิ่งเป็นสีรุ้งได้นะครับ นี่นะครับ สายต่อพ่วงเพิ่มนะครับ เนี่ยครับ มีหัวจ้ำพร้อมจ้ำได้เลยครับ ง่ายๆครับ รุ่นนี้ ถ้าเป็น RGB ทั่วไปจะให้จังหวะแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันจะวิ่งได้แบบได้แค่ทีละสีครับ สีหนึ่งก็ทีหนึ่งก็วิ่งทีทั้งเส้นเลยอย่างเงี้ยครับทำให้จังหวะมันได้น้อยนะครับ ที่กั้นถ่านนะครับ ดึงออกก่อน โหมดเยอะมากครับรุ่นนี้นี่ผมกด โหมดนี้สวยนะครับ ทดสอบกระพริบตามเสียงนะครับ นี่นะครับ ปุ่มนี้จะ2ปุ่มเนี้ครับ กระพริบตามเสียงเพลงนะครับ ถ้าปุ่มนี้มันก็จะรันโหมดเพลงไปเรื่อยๆ แรนดอมไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนนี้เราก็สามารถที่จะเลือกโหมดดนตรีได้ มันกระพริบได้หลายแบบนะครับ ฮัลโหล เดี๋ยวเราทดสอบโหมดดนตรีกันนะครับ ที่ตัว controller จะมีตัวไมโครโฟนนะครับสำหรับรับเสียงนะครับ เปิดเพลงสักครู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต QC ชุดอื่นต่อนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ในคลิปนี้ได้นะครับ หรือว่าดูด้านล่างก็ได้นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อผ่าน Shopee ก็ได้เหมือนกันนะครับ มีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว QC ชุดอื่นต่อก่อนจัดส่งนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't